ความลับ รู้แล้วเงียบไว้อย่าบอกใคร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รับทรัพย์ รวยโชค มีลาภก้อนโต แต่ก่อนจะไปรับฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ความลับของคนที่มีลายมือกากบาท มีข้อที่เร้นลับ มีความลับ มากมาย พวกนี้ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เร้นลับ แต่เป็นความลับของสวรรค์ ที่บ่งบอกได้เลยว่า คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะวิ่งหนี เพราะคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่สู้คนเก่งมากๆ แต่เขาจะสู้ด้วยปัญญา สู้ด้วยสติ บุคคลพวกนี้จะเป็นคนสู้ด้วยปัญญา เพราะนี่คือลักษณะพิเศษของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ และจะถามว่านี่เป็นความลับของสวรรค์ได้ไหม ก็นี่แหละค่ะ ความลับของคนลายมือกากบาท แต่ลักษณะนิสัยแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์อะไร เขาเป็นคนฉลาดเท่านั้นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เขาเป็นคนที่มีเซนส์แรง เคยได้ยินคำว่า ความลับของสวรรค์ ซึ่งรู้แล้วให้เงียบเอาไว้ อย่าบอกใคร สำหรับคนมีลายมือกากบาทนั้น จะมีความลับของเขาอยู่แล้วค่ะ อยากจะรู้หรือไม่ เขาว่าความลับของเขานั้น มีอะไรบ้าง คนส่วนมากที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็รู้เอาไว้นะคะ ว่าคุณเป็นคนมีสติปัญญา และเป็นคนที่มีเซนส์แรง บอกได้เลยว่า มีตาสามตา อยู่เปิดคืออะไร จะมีตาอยู่บนกระหม่อม เขาเรียกว่า เปิดจากปากพวกหมอดู ก็จะไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็จะมีรูปครูบาอาจารย์ต่างๆเปิด แล้วก็มีการเรียนรู้ต่างๆมากมาย ส่วนคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น จะมีตาทิพย์ ตาวิเศษ ที่สามารถมองเห็นอะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ในที่นี้เป็นการมองเห็นแบบไหน รู้ไหมคะ จะเป็นการมองเห็นที่มองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันก็เกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณเดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็เดิน ก็ยืนอยู่ แต่เห็นแต่หัว แต่ไม่ได้เห็นตัว บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องราวต่างๆ บางทีมันเป็นรูปลักษณ์ ลักษณะที่เป็นวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆก็คือ มองเห็นผี มองเห็นวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะพิเศษของคนลายมือกากบาท ที่เป็นความลับ ว่าเป็นเทพมาจุติ เขาเชื่อกันอย่างนั้นค่ะ และเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่า สิ่งนั้นจะสื่อถึงเรื่องเร้นลับ และบ่งบอกถึงความว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีเกี่ยวกับความเป็นความตาย ไม่ใช่ทางด้านอย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวกับความเป็นความตายเช่น เกี่ยวกับเรื่องรถเฉี่ยว แต่ก็รอดมาได้ อยู่ดีๆโดนอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล อยู่เป็น 4-5 เดือน แต่ก็รอดมาได้ เสียมาตลอดทั้งชีวิต มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นเซนส์ค่ะ อะไรบางอย่างแน่นอน ซึ่งจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะทำอะไรคุณก็ต้องระมัดระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด วาจาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าใคร ดังนั้น คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ จะว่าใคร จะด่าใคร มันจะเกิดผลอย่างนั้น เขาเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ บางคนถึงขั้นว่าอยากจะตบปากตัวเอง ไม่เป็นมงคล พูดไปอย่างนั้นได้อย่างไร พูดสิ่งไม่เป็นมงคล ออกไปก็คือปากนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นลักษณะ มีอารมณ์อยู่ภายในลึกๆ จะเปรียบว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณมาเกิดก็ได้ หรือเป็นบริวารของคุณมาเกิดก็ได้ ภูตผีปีศาจก็ยำเกรงในตัวคุณ ไปไหนก็เกรงกลัว ไปวัดที่ไหนปกติ หลวงพ่อก็จะชอบเป็นอย่างนั้น มาจากที่ไหน เป็นคนในลักษณะไหน เป็นคนมีบุญอย่างนั้น มาจากที่ไหน เป็นคนในลักษณะนี้ คุณคงเห็นหลวงพ่อบอกว่า คนนี้เป็นคนมีบุญมาเกิด ก็เลยทักว่าเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษเป็นอย่างมาก เหมือนเป็นความลับของสวรรค์ ท่านก็ไม่พูดออกมา เพราะพระท่านก็มองเห็นในตัวของคุณ อาจจะมองเห็นถึงพลังอะไรบางอย่าง ซ่อนเร้นอยู่ที่ตัวคุณก็ได้ค่ะ ซึ่งคนลักษณะแบบนี้ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรที่จะจุดธูป 16 ดอก ซึ่งให้กลางแจ้ง เพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยกล่าวว่า หากข้าพเจ้าเคยพลาดสิ่งใดก็ขอขมาต่อท่าน ขอขมาแก่องค์ทั้งหลาย ขอขมาพบแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีสิ่งไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องร้ายๆแก่ข้าพเจ้า ก็ขอให้มลายหายสิ้นไป ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งใจก็ดี และไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรกระทำนะคะ เพราะว่ายิ่งเป็นคนที่มีเซนส์แรง ต้องมีสิ่งที่พลาดไปเป็นอย่างมาก แต่ละคนได้ขอมาไม่เท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคน แล้วจะเหมือนกันหมด บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น บางคนมีตาทิพย์ บางคนก็ไม่มีค่ะ แต่แน่นอนเขาว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันอีกมากมาย บางคนได้ตาทิพย์ บางคนได้หูทิพย์ บางคนได้ผิวหนังสัมผัส มีสิ่งต่างๆมากมาย จมูกทิพย์ก็มี ตาทิพย์ก็มี เป็นคนที่มองเห็นผี มองเห็นเรื่องราว ก็อย่าไปทัก บางครั้งคุณอาจจะเดินอยู่ในดงเห็นผีแบบนั้น เห็นผีแบบนี้ เหมือนกับท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ดูไปตลอดชีวิต บางคนจะมีหู คือการได้ยินเสียง เช่นกุมารทอง อาจจะมากระซิบข้างหู บอกอย่างโน้นอย่างนี้ ก็มีเรื่องลี้ลับต่างๆ และบางคนมีผิวหนังสัมผัส ก็เป็นคนที่สัมผัสสิ่งลี้ลับต่างๆได้ หยุดอยู่ขนลุกซู่ซ่าไปทั้งวัน ไปทั้งตัว รู้สึกสารพัด เวลามีอะไรมาอยู่ใกล้ เวลาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ก็จะรู้สึกและสัมผัสได้เป็นอย่างมาก บางคนก็รู้สึกเหมือนนางบอกเหตุก็เป็นไปได้ จะเป็นไปได้ทั้งอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงค่ะ อย่างเช่น ได้กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้กลิ่นพวงมาลัยกลิ่นว่านสารพัดกลิ่นเหม็นสาบก็มีค่ะ แต่ละคนจะได้มาไม่เท่ากัน แล้วแต่บุญวาสนานั่นเอง แต่ว่าองค์เทพของคุณจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณ ไม่ก็ต้องระมัดระวังคอยให้ความรู้สึกของคุณเอง นี่แหละค่ะ เรามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรื่องราวต่างๆ อาจจะสัมผัสได้ว่าคุณเคยเห็นเรื่องราวมากมาย แต่ว่าไม่สามารถบอกใครได้ บอกไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า เราถึงบอกว่ารู้แล้วอย่าบอกใคร อย่าไปพูดเยอะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ อะไรพูดไปก็ปวดหัว ไม่มีใครเชื่อคุณหรอก ถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือ รู้แล้วต้องเงียบเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องไปบอกไปอวด รู้แล้วเก็บเงียบไว้ดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังคะ และที่สำคัญ อย่าลืมแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะ และดวงชะตาของคุณจะเปิดลุล่วง ประสบความสำเร็จในเร็วๆวัน รวยโชค มีลาภก้อนโตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังคลิปจนจบนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน สุขภาพดีมีความสุขทุกๆวัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ